สวัสดีเจ้า วันนี้มีเมนูหน้ากากหมูย่างกรอบๆ กิ๋นกับน้ำจิ้มถั่วตัดแซ่บๆ มาฝากกั๋นเจ้า อันดับแรกเฮาก็เอาหน้ากากหมูตี้ล้างทำความสะอาดแล้วมาหั่นเป๋นชิ้นๆ แล้วก็เอามาต้มเจ้า ใส่น้ำหื้อพอดีกับหมูแล้วก็เติมเกลือลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ต้มทิ้งไว้ประมาณซาวนาทีเจ้า พอครบซาวนาทีแล้วเฮาก็จะเอามาล้างทำความสะอาด ขูดขนตี้ติดหนังหมูออกแหมรอบนึ่ง ขัดๆ ถูๆ ออกหื้อหมดเลยเจ้า แล้วเฮาก็จะมาหมักหมูด้วยก๋านตำเม็ดผักชี ตักแบ่งออกไว้ เสร็จแล้วก็จะมาตำสามเกลอ โขลกผักชี กระเทียม พริกไทยหื้อละเอียดเลยเจ้า พอละเอียดดีแล้วเฮาก็จะมาตักใส่กะละมัง ใส่เม็ดผักชีแล้วก็ปรุงรสด้วยซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานเจ้า ส่วนปริมาณน้องก็จะกะๆ เอานะเจ้า หื้อพอดีกับหน้ากากหมูตี้เฮาจะหมัก ใส่ส่วนผสมแล้วเฮาก็จะกวนๆ หื้อทุกอย่างเข้ากั๋น เสร็จแล้วก็เอาหน้ากากหมูตี้เฮาล้างทำความสะอาดแล้วมาหมักได้เลยเจ้า ขยำๆ หื้อซอสปรุงเข้ากั๋นดีกับหน้ากากหมู แล้วก็หมักทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงเจ้า พอครบหนึ่งชั่วโมงแล้วเฮาก็จะเอามาใส่หม้อทอดไร้น้ำมัน อบตี้อุณหภูมิสองร้อยองศาเป๋นเวลาสี่สิบนาทีเจ้า เมื่อครบซาวนาทีแล้วเฮาก็จะกลับด้านเพื่อหื้อหมูสุกอย่างทั่วถึง แล้วก็อบต่อไปแหมซาวนาทีเจ้า หรือใผอยากได้หนังหมูตี้กรอบๆ ก็เพิ่มเวลาในก๋านอบไปแหมได้เลยเจ้า จากนั้นเฮาก็จะมาตำน้ำจิ้มถั่วตัด ใส่รากผักชี พริกสด แล้วก็กระเทียมลงไปตำหื้อละเอียดเลยเจ้า พอตำละเอียดดีแล้วเฮาก็จะใส่ถั่วตัดลงไปหนึ่งแผ่น แล้วก็ตำๆ จนทุกอย่างเข้ากั๋นดีเลยเจ้า ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปหนึ่งจ้อนโต๊ะ แล้วก็บีบมะนาวลงไป วันนี้น้องจะใจ๊มะนาวสองแก่นเจ้า แล้วก็ปรุงรสต่อด้วยน้ำป๋าประมาณหนึ่งจ้อนโต๊ะ แล้วก็คนๆ หื้อทุกอย่างเข้ากั๋น และสิ่งตี้ขาดบ่ได้ก็คือผงชูรส ความนัวมันอยู่ตรงนี้แหละเจ้า เติมน้ำต้มสุกไปแหมสี่ช้อนโต๊ะ คนหื้อทุกอย่างเข้ากั๋นก็จะได้น้ำจิ้มถั่วตัดแซ่บๆ แล้วเจ้า พอหน้ากากหมูของเฮาอบครบได้เวลาแล้ว ก็จะเอามาหั่นเป๋นชิ้นๆ เตรียมจัดใส่จานเลยเจ้า หนังหมูกรอบๆ น่ากิ๋นขนาดเลยเจ้า จัดเสิร์ฟใส่จานกิ๋นกู้กับน้ำจิ้มถั่วตัดแซ่บๆ ได้เลยเจ้า